ปิดเทอมนี้ค่ะ
อ๋อไม่ครับ
เอ้าเอ่อคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยพูดไหมว่าอยากให้บวชสามเณรปิดเทอม
เออไม่เคยครับ ไม่ครับ
หรอแล้วปกตินั่งสมาธิเป็นไหมคะ
เป็นครับ
แล้วชอบไปวัดสวดมนต์ไหมคะ
ก็ไป
แล้วก็หาขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับโอกาสนะครับ
ในวันพระ
ค่ะแล้วปิดเทอมนี้ว่างไหมคะ
ว่างครับ
น่าจะบวชสามเณรนะธรรมกายเขามีโครงการบวชฟรีตอนเนี้ยเอ่อเข้าสมัครเข้าโครงการได้เลยอะค่ะ
ครับ อ๋อไม่ครับ
อืมลองคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนดีไหม
ครับไม่ต้องคุยครับ
ทำไมอะมันอยู่ที่เรานะ
ใช่ครับ
เอ้าถ้าถ้าบวชเณรอะจะดีไม่ใช่เหรอจะดีกับชีวิตเราอะ
อ๋อแต่ไม่ค่อยอยากครับ
ทำไมอะอยากทำอะไรคะ
ครับไม่รู้เหมือนกันครับ
ยังไม่รู้เหมือนกันเห็นไหมพอพอนั่งสมาธิจะมีความสุขแล้วก็ได้บุญแล้วก็ได้ได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยไงเพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราพอโตขึ้นอายุยี่สิบเราก็ต้องบวชพระจริงปะ
อ๋อ อื้อฮือ ใช่ครับ
เออถ้าบวชเณรเราก็ฝึกเนคขมมะบารมีได้บุญบารมีไว้ก่อนไงเออเออลองชวนเพื่อนๆบวชดู
อ๋อครับ
อ่ะแล้วแล้วน้องล่ะคิดว่ายังไงบ้างอะ
ก็คือ
ปิดเทอมนี้ว่างใช่ไหมคะ
ไม่ครับคือเรียนพิเศษ
ทำ เรียนพิเศษอ๋อเรียนเรียนเยอะไหมคะ
เยอะครับก็ทั้งเดือนเลยอะครับ
อ๋อค่ะแต่ถ้าบวชเณรนะจะได้เรียนทางธรรมนะโอ้โหดีมากเลยคือเราก็จะมีทั้งความสุขแล้วก็ทั้งความรู้อะเนาะเออลองชวนเพื่อนๆดูนะธรรมกายจัดบวชฟรีบวชเณรตอนเนี้ยค่ะที่ที่ที่ห้องมีเพื่อนเยอะไหมคะ
เยอะครับ
อืมโอเคลองชวนเพื่อนๆดูนะลองคิดดูนะทั้งสองคนเลยค่ะสาธุค่ะ